สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาล Maryborough นะคะเพื่อนเนาะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่คลินิกทันตกรรมนะคะ ตอนนี้มารอเอ่อ รอแพทย์อยู่เนาะ รอคิวทำฟันนะคะเพื่อนเนาะของของรัฐบาลนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะ พอดีอ่าโรงพยาบาล แถวคลินิกแถวนี้มันมีการซ่อมแซมต่อเติมนะคะเพื่อนเห็นปะ มีเชือกมีอะไร กั้นไว้ไม่ให้เดินนะคะเพื่อนเพื่อป้องกันอันตรายนะคะนี่เนาะ ตึกนี้เป็นตึกเก่านะ ตึกเก่าแก่ นะคะเพื่อนก็จะมีการอ่า อ่าบิ้วใหม่นะคะ ต่อเติมนะคะ ซ่อมแซมนะคะเพื่อนๆเนาะ นี่เนาะ ตรงนี้เป็นคลินิก ทันตฟันนะคะนี่เนาะ Dental Clinic นะคะ สามีรออยู่ข้างในนะคะเพื่อนเนาะ สามีรออยู่ข้างในแต่พี่ไป อยู่ข้างนอกโรงพยาบาลเนาะนี่เนาะ ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศบริเวณ หน้าคลินิกให้ดูนิดหนึ่งนะคะเพื่อน ทางมันก็ไม่สะดวกสบายนิดหน่อยเนาะเพื่อนเพราะว่าเขาอ่ะ ซ่อมแซมต่อเติมนะคะเห็นป่ะเมื่อแต่ว่าคลินิก ตรงนี้แล้วก็มีข้างหลังที่เป็นคลินิกใหญ่นั่นเพื่อนที่ทำฟันนะเพื่อนพี่ใบก็รอคิวทำฟันเหมือนกันนั่นเพื่อนเอ่อคิวของพี่ใบได้เดือนตุลานะคะทำฟันนะคะเนาะ เราก็ เช็คเช็คฟันเอ็กซเรย์นะคะเอ็กซเรย์ฟันเช็คฟันแล้วก็ขูดหินปูนนะคะเพื่อนเนาะนี่เนาะ เออวันนี้ตอนนี้ให้มาดู บริเวณนิดหนึ่งนะคะเพื่อนนี่ข้างหลังเด้อันนี้ข้างหลังโรงพยาบาลใหญ่นะเพื่อนพูดนะ อ่าก่อสร้างเขาก็มีการก่อสร้างนะคะก่อสร้างเนาะ ทำงานนะคะ พนักงานเขาก่อสร้างทำงานเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้มีมีรถ มีรถเคลื่อนเดี๋ยวพี่ใบจะเอารถมาเสียบตรงนี้นะคะเพื่อนเพราะว่า เราจอดอยู่ข้างถนนนะคะข้างข้างถนนนี้มันมี limit นะคะเพื่อน มันมี limit ที่จอดนะคะสองชั่วโมงนะคะแต่ทีนี้เรารอคิวในโรงพยาบาลนานนั้นเพื่อน จะ เอารถมาจอด ตรงนี้นะคะเพื่อนนี้เนาะให้มาดูบรรยากาศ นิดหนึ่งเพื่อน Blue Sky นะคะวันนี้บรรยากาศดีๆนะคะ Blue Sky นะคะ Beautiful day นะคะ นี่เนาะ ก็ให้มาเบิ้งนะคะ ความงดงามนะคะที่นี่ออสเตรเลียพี่น้องนะคะ พามาเบิ้งนิดนึงนะเพื่อน ก่อสร้างนะ ก่อสร้างเพิ่มเติมนะคะเพื่อนนี่ข้างหน้านู้นเป็นหน้าโรงพยาบาล เพื่อนๆโรงพยาบาลที่ตรงนี้นะคะ มี emergency room นะคะเพื่อนฉุกเฉินนะคะห้อง ฉุกเฉินนั่นเพื่อนแต่ว่า ไม่มีคนป่วยนอนนอนอยู่ในโรงพยาบาลแต่ว่า ฉุกเฉิน ฉุกเฉินมีนอนแบบว่ารอส่งโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ เขาจะส่งไปที่โรงพยาบาลฮาวิเบนะคะเพื่อนนี้เนาะ เราให้มาดูนะคะ นี่นะ บรรยากาศดีๆก็เลยอยากโชว์นิดนึงนะเพื่อนก่อสร้าง ทั้งนั้นเลยนะคะต่อเติมเรื่อยนะคะ ไอ้เพิ่งลมก็แรงพี่น้องเอ้ยลมก็แรง ลมแรงมาก นะ ลมแรงจริงๆนะคะพรุ่งนี้ก็มาอีกนะ สามีก็มีนัดกับหมอนะคะ กับหมอที่โรงพยาบาลนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ทำฟันนะมามาเรื่องที่ว่าจะทำการส่องกล้องนั่นเพื่อนส่องกล้องในลำไส้อะ เพราะว่า เราตรวจอ่าลำ ตรวจปัสอุจจาระนะคะแล้วก็ อ่า positive นะคะ positive คือมีปัญหานะคะมีเลือดเขาบอกมีเลือดปนอยู่ในอุจจาระนะคะเราจะต้องทำการส่องกล้องนะคะ แต่มาพรุ่งนี้เก้าโมงเช้าแต่ไม่ได้ส่องพรุ่งนี้นะเพื่อน เราก็จะมาอ่าน คุยกับหมอและก็หมอเขาก็จะจะอ่าน ทางทางโรงพยาบาลก็จะให้เป็นอ่านเครื่องดื่มนะคะเพื่อนเพื่อไปอ่านดื่ม เพื่อให้ถ่ายแล้วก็จะนัดวันและเวลาให้เราอีกพรุ่งนี้นะคะเพื่อนเนาะเออก็เลยพามาให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะเพื่อนเห็นบ่ งดงามนะคะ นี่นะ ความงดงามนะคะขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะทุกกำลังใจที่มีให้กับ Lifestyle by Bai Buriram นะคะ โอ้ยมันติดตรงนี้จะเดินออกไปถนน นำเพื่อนพาไปดูที่ถนนนิดนึงนะคะถนนหน้าโรงพยาบาลนะคะ พี่น้องนี่พี่พายเดินออกมาที่ถนนนะคะ ถนนหน้าโรงพยาบาลนะคะ นี่เนาะนี่เป็นถนนหน้าโรงพยาบาลนะพี่น้อง เออ เห็นบ่งามงามนะคะ ถนนหน้าโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลในต่างจังหวัดก็จะประมาณนี้นะคะถ้าเป็น เอ่อถ้าเป็นแบบต่างจังหวัดบ้านพี่ไปนะก็คือโรงพยาบาลหนองหงส์นะคะเพื่อนแต่โรงพยาบาลหนองหงส์มีคนไข้นอนเยอะแต่ที่นี่คนป่วย เขาไม่ค่อยมีคนป่วยนอนนะเพื่อนยกเว้นคนคลอดลูกคลอดลูกคลอดที่นี่นะแต่ถ้าคนผู้ป่วยสาหัสอะไรนี่จะนอนอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะแต่ว่าฉุกเฉินเข้าโรงพยาบาลนี้ได้นะคะเขาจะตรวจทำการตรวจแล้วก็จะส่งไปอีกที่หนึ่งนะคะเพื่อนนี่เนาะ แต่ที่นี่เขามีทำหลายอย่างนะแต่ว่า เออจะไม่มีผู้ป่วยนอนนะคะ พามาเบิ่งบรรยากาศหน้า ข้างทางนะคะ เดี๋ยวต้องไปก่อนแล้วนะคะเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ